แต่ละคนแต่ละคนมันมีอยู่หม่องใด มันจบหม่องใด ไปตั้งเป้าไว้หม่องใด ตอนเราเป็นเด็กน้อยเราอาจจะบ่รู้เรื่องธรรมะอิหยังดอก ก็เล่นก็หัวไปเรื่อย ต่อมาใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวเข้ามาก็อยากได้ผัวอยากได้เมีย ต่อมาก็บาดได้ลูกได้เต้า ได้พ่อแม่ก็หาเมียหาผัวให้นั่นนี่ แบ่งสมบัตินั่นนี่ให้พอได้เฮ็ดอยู่กิน มันแม่นแค่ว่าหาอยู่หากินเลี้ยงสืบพันธุ์กันไปซ้ำตายนี่บ่เนาะ เอากันได้ลูกเป็นห่วงลูก หาสืบต่อกันไป หามูลมรดกไว้ให้ลูกไว้ให้หลาน จ่มบ่นกันไป ข้องเกี่ยวกันกับการหาอยู่หากิน อยากรวย หาลักก็มี ปล้นจี้ก็มี โกหก ขี้ตั๋ว ให้คนผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน และเพื่อตนเอง เพื่อให้ตัวเองรอด หมู่นี้ก็มี แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ขมุกขมักไป ทำงานอันนั้น ทำงานอันนี้ แต่ก็มีเรื่องราวต่างๆ ในหน้างาน ในที่ทำงาน เดี๋ยวก็ซังผู้นั้น เดี๋ยวก็ถูกใจผู้นี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เฮ็ดไป ฮอดยามป่วยก็พาไปรักษา อุบัติเหตุก็พาไปรักษา เพราะว่าบ่ว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้า หรือในตระกูลวงศ์เครือญาติ ตายก็ไห้ฮ้องนำกัน เผาถิ่ม นี่แหละ สรุปยอด มันสิแค่ว่าเกิดมาสืบพันธุ์หาอยู่หากินกันไปซ้ำตาย จุดหมายอันสูงสุดของชีวิต ถ้าถือว่าเรื่องของร่างกายนี่ ที่พวกเจ้าสิฮักกัน เป็นห่วงกันปานใดก็ซ่าง สุดท้ายก็ตายจากกัน แล้วเรื่องของจิตใจนี่นะ จุดหมายเฮาอยู่ไส เฮาตั้ง เฮาเกิดมานี่ มันแค่หาอยู่หากินไป สืบพันธุ์กันไป เอาลูกเอาหลานไป ตายไป เท่านี้บ่ เรื่องเฮ็ดจั่งใดสิออกจากความเกิด เฮ็ดจั่งใดสิออกจากความได้เกิดมาหาอยู่หากินอีก เกิดมาเป็นนั่นเป็นนี่ เพื่อนั่นเพื่อนี่อีก เห็นไหม เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหลุดสิพ้นออกจากวงจรเกิดมาหากินซ้ำตาย เจ้าเป็นครู เจ้าก็ขมุกขมุ่มกับการทำหน้าที่ หน้าที่นั่นก็อาชีพ แลกเงินมาเลี้ยงครอบครัว แลกเงินมาสร้างเสริมอนาคตให้ลูกให้หลาน ก็ให้เขาไป มีอนาคต คือเจ้าของได้อนาคต กูเป็นครูแล้ว กูเป็นตำรวจแล้ว กูเป็นทหารแล้ว กูเป็นนั่นนั่นนี่นี่แล้ว ตอนนี้ก็สืบต่อกันไป หาเงินส่งกันเรียน ให้ไปเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะ เจ็บไข้ได้ป่วย ปัวกันไป รักษากันไป อุบัติเหตุ แข้งขาหัก พิกงพิการ ดูแลกันไป ตายนั่นแหละ ไปซ้ำตาย มีเท่านี้บ่ จุดหมายชีวิตคนนะ บางทีก็ไปในที่ทำงาน ก็ไปยกไปอวดไปอ้างว่าเจ้าของเฮ็ดงานเก่งกว่าหมู่ หัวดีกว่าหมู่ อิหยังสิสู้กูบ่ได้ ไผสิรอบคอบส่ำกู มีความสามารถ ก็ยกอ้างอวดตนข่มเหง สารพัด นะ มีแค่นี้บ่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ บ่ว่าครู บ่ว่าทหารตำรวจ บ่ว่าพนักงานโรงงาน บ่ว่าคนขายของขายประกัน หรือสิขายหยังก็แล้วแต่ พากันไป พวกขายของกิฟต์ช็อป ขาย ของต่างๆ เครื่องใช้เครื่องสอย เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องคอกเครื่องครัว ขายเสื้อผ้า ขายขนมนมเนยอาหาร หมู่นี้แหม หมอหมา หมู่นี้แหม แค่นี้ ไปแล้วก็ ง่อมเหงา ชะลงชราลงไป บางคนก็ ตายก่อนแก่เฒ่าชรา บางคนก็ตายตอน เบิดอายุชราภาพมากแล้ว บางคนก็ แล้วแต่ ก็เลยมาหาว่าพวกเจ้าสิ เวียนว่ายอยู่กับแค่วงจร หากินซ้ำตายนี่บ่ อาชีพใดกับอาชีพเลี้ยงเจ้าของให้ร่ำให้รวย ก็รวย รวยไปฮอดไส สิเอาแบบใดนี่นะ มีจุดหมายอันสูงสุดหรือยัง นะ อาชีพหมอลำ อาชีพนักร้อง อาชีพนักเต้น นักแสดง ความจริงก็ แค่เป็นอัน อาชีพหาเลี้ยงชีพ รอวันตายซื่อๆเด้เนาะ เฮาบ่เบิ่งคิดคักๆเลย เจ้าสิมีรถจักคัน เจ้าสิมีเงินจักล้าน เจ้าสิมีทอง เจ้าสิมีสมบัติ เจ้าสิมีมูลมรดกเป็นที่ดินเป็นบ้าน เจ้าก็ต้องตายจากมันคือเก่า แต่เฮ็ดจั่งใดเฮาจะออกจากวงจรนี้ได้ วงจรนั้น เกิดมาหากินซ้ำตายนี่นะ นั่นแหละ หลายๆอย่างในวงจรกรรม การกระทำของตนเอง มัน ไปตั๋ว ไปลัก ไปทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตัวเองก็เร่าร้อนกระวนกระวาย คนนั้นคนนี้ เฮ็ดผิดมาแล้ว บางทีถ้ากูถูกจับได้เด้นอ ลูกกูสิอยู่จั่งใดนอ เมียกูอยู่จั่งใดนอ หรือพวกผู้หญิงก็เหมือนกัน ผัวกู ลูกกู หลานกู อันนั้นอันนี้สิไปรอดบ่นอนี่ วนแต่อยู่อัน วงจรอันพวกนี้นั่น ปลูกยางก็สาละวนอยู่นำยาง ปลูกอ้อย ปลูกมัน พวกเฮ็ดการประมง หาปลา ปลาหมึก กุ้ง หอย สาละวนอยู่แต่ละมื้อ แม่ค้าตามตลาด ร้านค้าถกเถียงกัน เกี่ยงราคา หรือเอาเปรียบกัน หรือแย่งลูกค้ากัน บ่ว่าสิเป็นพนักงานในห้างสรรพสินค้า นั่นนั่นนี่นี่สารพัด แต่ละมื้อแต่ละเว็น เลิกงานแล้วก็กลับบ้านเมือหากินข้าวนอนหลับตื่นมาทำงานใหม่ บางพวกเลิกงานแล้วก็ไปฉลองกันต่อ กินเหล้าเมายา บางคนก็บ่ได้กลับบ้าน รถชนตาย บางคนก็มีเรื่องติดคุกติดหยังไปกันไปนั้น เท่านี้หนึ่งพอ ชีวิตอันนี้มันมีพอส่ำนี้บ่ นะ นั่นแหละ ถ้าเฮาได้ยินได้ฟังความจริง นี่แหละคือเอิ้นว่าความจริงเลย ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ บ่ว่าประเทศใดก็ซ่าง บ่เกี่ยวกับศาสนาใดเลย บ่มีหยัง มีแต่สิพอหาอยู่หากินกันไป สืบมื้อสืบเว็นไป เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปก็ตายปะกันไป ถ้าบ่มีสงครามก็ดี ถ้าบ่มีโรค ถ้ามีภัยสารพัดต่างๆ มาเฮ็ดให้ตายก่อนหมู่นี้ เดี๋ยวก็ตายนำน้ำท่วม เดี๋ยวก็ตายนำแผ่นดินถล่ม เดี๋ยวก็ตายนำฟ้าผ่า เดี๋ยวก็ตายนำลมพายุใหญ่ ตายนำสงคราม ตายนำโรคระบาด หรือตายนำโรคเฉพาะตน โรคมาหลอกมะเร็งไป เบาหวานไป ฟอกไตไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป โอ้ย สรุปลงแล้วก็หม่องตายทั้งเด้เนาะ นี่แหละเอิ้นธรรมะ ทุกประเทศเป็นแบบนี้เบิด ทั่วโลกนี่ ชนชาติใดก็ช่าง เกิดมาก็เพียงแค่หากินเพียงรอวันตายเท่านั้น บ่มีหยังวิเศษวิโสเลย เรียนสูงก็เรียนสูงมาหาเลี้ยงชีพไปหากินซ้ำตายนั่นแหละ ดีบ่ดีเรียนสูงมามีอำนาจบาตรใหญ่ มีอิทธิพลข่มเหงผู้นั้นผู้นี้ไป บ่ได้ฮู้จักดอกว่าบุญบาปเป็นแบบใด บ่จักดอกผลของกรรม บ่จักดอกเรื่องกรรมคือหยัง บ่จักกุศล บ่จักอกุศล นั่นแหละ จึงเวียนว่ายตายเกิดจั่งนั้น คนที่ทำอกุศลไว้มาก ตายตกนรกไป ชื่อว่าสิไล่ไต่เต้าจากนรกแต่ละหลุม แต่ละขุม แต่ละแดน ในการทรมานที่กรรมตัวเองเฮ็ดไว้ ชื่อว่าสิไล่จำนวนเปรตขึ้นมาได้ ไล่จำนวนเดรัจฉานขึ้นมาได้ นั่นแหล้ว เพราะว่าบ่มีคุณธรรม บ่มีธรรม บ่รู้ความจริง วิธีการเกิดของหมู่สัตว์ วิธีการสร้างกรรมและรับผลกรรมของหมู่สัตว์ ของเจ้าของเองนั่นแหละ บ่ฮู้วิธีการสิเอา เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาตัวเองออกไปจากความบ่มาเกิดอีก เห็นไหม ก็เพราะว่าความมันบ่เชื่อ เมื่อบ่เชื่อแล้วมันก็บ่ฝึกหัดศึกษาพร้อม บ่ค่อยฟัง ฟังแล้วศึกษาธรรมก็เลย ฟังมาอ่านเบิ่ง ศึกษาเบิ่งนั่นนี่ พิจารณาตามความเป็นจริงของชีวิตเจ้าของนี่ ครูก็เรียน บางคนก็ตายก่อนเกษียณเนาะ อาชีพครูก็ดี ก็หาเพื่ออนาคตให้ลูกให้เจ้าของเองนั่นแหละ มีอิหยัง ตำรวจก็เหมือนกัน อิหยังก็เหมือนกัน เรียนจบเพียงใดก็ซ่าง ก็หากินไปซ้ำตายน่ะ มันสิเป็นอิหยังก็ซ่างเถอะ เห็นไหม ฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปสะอื้นสะออน ทะเยอทะยานอิหยังปานนั้นดอก ไฮ่นาเฮาก็มี หาอยู่หากินซ้ำตายเสมอกันแล้วนะ ปลูกข้าวกินเองมันเป็นเถอะ ปลูกผัก ปลูกบักหุ่ง ปลูกสวนต่างๆ เฮ็ดให้มันกินเองเป็นเถอะนา นั่นแหละ ในชีวิตของปุถุชนคนทั้งหลาย ผู้บ่รู้ธรรม ผู้บ่เข้าถึงความจริง ก็มีวนเวียนอยู่แค่นั้นแหละ เป็นห่วงกัน ด่ากัน เวลาบ่ได้ดังใจ ผิดใจ บ่ว่าผัว บ่ว่าลูกเมีย บ่ว่าในญาติพี่น้อง แย่งชิงกัน ในที่ดินที่ดอนที่สวน ในมูลมรดก บ้านนั่นนี่ แค่นี้หนึ่งเดียว แต่ก็ตายไป แต่ก็เกิดใหม่ บ่แม่นเกิดเป็นคนเลยเด้ พวกบ่มีทางออกนะ ไปเกิดในนรกก่อน เฮ็ดกรรมอันใดไว้ รอรับผลของมัน ตามความหนักความเบาเด้ ครุกรรม ลหุกรรม ไล่มาเรื่อยเด้ อุปฆาตกรรม อุปปีริกกรรม เอ้ย สารพัด นี่เขาบ่รู้ตัวนี้ดอก เขาบ่มาศึกษา เขาบ่มาพิสูจน์ นั่นแหละ สำหรับ <coughs> ถ้าเราเห็นวงจรชีวิตว่ามันมีชีวิตมันมีพอส่ำนี้บ่ แค่หากินหากินส่ำตาย แย่งชิงกัน ชื่อเสียงซื่อๆก็ฆ่ากันได้คน แค่คนไปย้องอีกผู้หนึ่งว่าดีซื่อก็ฆ่ากันได้เด้ หาชื่อเสียง หายศ นั่นแหละ บ่มีหยัง แล้วก็พากันตายไปนั่นแหละ ส่วนผู้มีธรรมะแล้วก็ เมื่อเห็นความจริงคือ ถ้าคนเฮาเข้าใจหลักแห่งการคิด ความคิด ถ้าผู้ใดเข้าถึงหลักจิต แล้วก็มองหาความจริงของชีวิตนะ มันก็เกิดมาหากินซ้ำตายหนึ่ง รวยก็ตาย จนก็ตาย ป่วยก็ตาย บ่ป่วยก็ตาย บางคนก็ตายเพราะว่าอุบัติเหตุ บางคนก็ถืกปืน บางคนก็สงคราม บางคนก็ฝนตก น้ำท่วม ลมพายุ ไฟช็อตตาย ฟ้าผ่าตาย ตกหลุมตาย อันตกต้นไม้ตาย คอหักตาย นั่นนี่ ป่วยเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่ ไปรักษาก็ตายในโรงพยาบาลนั่นนี่ มันเห็นเข้าไปแล้ว แล้วที่สุดของชีวิตมันอยู่ไสน้อนี่ก็หันเข้ามาเบิ่ง ความคิดเห็นของเจ้าของเอง แล้วก็สรุปความเห็นของเจ้าของเองว่ามันเป็นแบบใด มันแค่นี้บ่ หันเข้าหน้าเข้าสู่คำสอนพระพุทธเจ้าต่อบัดนี้ มันก็สิเริ่มเห็นทางออก วางจิตวางใจได้ นั่นแหละ เพิ่นจั่งว่า แม่นฆราวาสสิรู้ธรรม แต่ว่าหนทางแห่งฆราวาสน่ะ เป็นหนทางที่คับแคบ เพิ่นจึงมีการบวช แม่นสิรู้ธรรม แต่ว่าบ่อาจสามารถที่ปฏิบัติแบบให้มันปล่อยวางทั้งนอกทั้งในได้เด้ บ่ซั้นเพิ่นสิบวชติ พระพุทธเจ้าก็ดี เพิ่นนั่งรวยตั๊ว เพิ่นต้องหนีออก คือตัดภาระออกในความเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง กับยศถาบรรดาศักดิ์ กับอาชีพการงาน เพิ่นเรียกว่าหนทางแห่งฆราวาสเป็นหนทางที่คับแคบ จึงมีการบวช ตัวนี้ต้องสละ ต้องบ่สนใจความเห็นผู้อื่นพร้อม ก็คือบ่สนใจความเห็นเจ้าของพร้อมพุ้นล่ะ ถ้าเข้าใจความจริงของชีวิตล่ะ ต้องออกมา คือภิกษุนักบวช <coughs> ทั้งหลายนี่ เน้นย้ำออกมานี่ มาแล้วกะบ่มีหยังมากดอก เฮาเข้าใจแล้ว ชีวิตหากินซ้ำตาย เกิดแก่เจ็บตายเสมอกันเบิด บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าคน ทั่วโลกดินแดนนี่ มีเท่านี้ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่ตาย เฮาต้องบ่เกิด เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่เกิด มันจึงบ่ตาย ก็ฝึกหัดศึกษาไปนี่แหละ จนเข้าสู่วิธีการฝึกหัดปฏิบัติ เมื่อผู้ใดฝึกหัดปฏิบัติแล้ว ในหลักการแห่งการปฏิบัติ มันก็มีทั้งกรรมฐาน 40 เรื่อยๆ 40 ไปอีก ก็หยังก็แล้วแต่ แต่ว่าที่เพิ่นเน้นให้พวกเฮาฮู้เห็นเร็วแน่ เห็นความจริงเร็วแน่ก็ลมหายใจ สติปัฏฐานสี่ แต่ก็ถ้าสิมาสรุปยอดเอาตรงนั้นเลย ละความเห็นหนึ่งเด้ แต่ทุกคนฝึกจิตดีแล้ว ตั้งมั่นดีแล้ว หมายถึงจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อมันบ่หวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่ง แค่ละความเห็น แค่บ่ต้องไปแสดงความเห็น บ่ต้องคิดปรุงแต่งแล้วไปสรุปว่า อันนั้นผิด อันนั้นถูก อันนั้นบุญ อันนั้นบาป นะ อันนั้นดี อันนั้นเลว บ่มีความเห็นในการสรุปว่าผิด ว่าถูก ว่าดี ว่าเลว ว่าบาป ว่าชั่ว บ่มี อารมณ์เฮาก็สิเกิดบ่ได้ อาสวะนี่ก็จะหมดความข้องเกี่ยวในความดีและความเลวได้บัดนี้ เนี่ย อารมณ์ที่ยังข้องอยู่หายไป เพราะเราไม่เข้าไปยืนยันตัดสินในความผิด ในความถูก ในความชั่ว ในความดี ในผี ในคน มันจึงว่าบ่มีสัตว์ บ่มีบุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล หายเบิด บ่มีหยังเลย บ่มีเกิดแล้วก็บ่มีตายพร้อม ละความเห็น เพิ่นเอิ้นว่า จึงเอิ้นว่าอสังขตธรรม หมดความคิดเห็นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีหญิง ไม่มีชาย ไม่มีผี ไม่มีคน บ่มีเทพเทวดาอินทร์พรหมใดๆทั้งสิ้น ละความเห็นให้เบิด เข้าใจบ่ล่ะ และถ้าจิตตั้งมั่นดีแล้ว มาสรุปเอาโลดตรงนี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิมีกำลังมากขนาดนั้น ก็ต้องอยู่กับตัวเองให้มาก คือลมหายใจ คืออุณาโลม ทรงฌานเจริญฌาน โดยการอยู่กับกายเจ้าของเอง เฮ็ดให้จิตตั้งมั่นอยู่ในกาย บ่ให้มันคิดฟุ้นคิดพี้แหม เมื่อมันมีกำลังมากแล้วมันก็สิเก็บตัวเงียบ สิบ่อยากปากอยากเว้า สิบ่อยากแสดงความเห็นอิหยังกับไผ มันสิเฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของเองดอก นั่นแหละ จิตในจิตไปเลย บัดนี้เฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของ ถ้าเฮามีความเห็นว่าบุญว่าบาป ว่าผิดว่าถูก ว่าชั่วว่าดี ถ้าเฮายังมีความเห็น สิ่งเหล่านี้ อารมณ์เฮาก็ต้องเข้าไปข้องเกี่ยว เพราะว่าการคิดในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คือมันมีความปรุงแต่งทั้งหลาย ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สังขตธรรม ธรรมคือเบิดทั้งทุกอย่างนั่นแหละ เอิ้นว่าธรรม ต้นไม้ภูเขาสัตว์สิ่งของต่างๆ ดินฟ้าอากาศร้อนหนาว ต่างๆสารพัด ถือตัวธรรม ถ้าอะเด้ แปลว่าไม่คิดนึกปรุงแต่ง ว่าผิดว่าถูกว่าดีว่าเลว ไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้น อารมณ์เฮาก็เกิดบ่ได้ อาสวะสิ้นไปขาดไปหายไป ภพมันก็ดับ เนี่ย จึงมายืนยั้งอยู่หม่องนี้บัดนี้ สรุปให้ทุกคนเข้าใจง่าย จึงว่าเอาอันใดมาเป็นเครื่องบอกตัวเอง ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้วนี่ แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วพวกนี้ วิชาได้เกิดขึ้นแล้ว เอาอีหยัง ก็เอาอารมณ์ตัวเองนั่นแหละมาฟัดตัวเอง มายืนยันตัวเอง มาวัดตัวเองว่าตัวเองละได้หรือบ่ได้ นั่น ตัวเองต้องละตัวเอง ต้องรู้ตัวเอง ต้องตัดสินตัวเองนั่นแหละ ต้องมาเบิ่งตนเอง นั่นแหละ ว่าอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ นั่น นั่นแหละ อุทปาทิ เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดอุบัติขึ้นแล้ว ถ้าเฮาฮู้เท่าทันมัน แสงสว่างแห่งปัญญาคือการรู้ตามความจริงได้เกิดขึ้นแล้ว นั่น เราได้รู้แล้ว อันเราได้เห็นแล้ว ได้รู้แล้ว อันใดแล้ว เนี่ย ว่าละได้แล้วนี่ เนี่ย อุทปาทิละได้แล้วบัดนี้ มันก็ขาดออกจากอารมณ์ที่ยังเข้าไปข้องอยู่ ขาดออกจากความข้องเกี่ยว บ่เกี่ยวข้องกับบุคคลนั้น เพียงแต่ว่านั้น โดยสัญญาว่าเคยเป็นญาติ เคยเป็นผัว เคยเป็นเมีย เคยเป็นลูก เคยเป็นหลาน เคยเป็นญาติต่างๆสารพัด มันก็เพียงแค่ว่ามันก็เป็นแค่ว่าเป็นสัญญาเก่าซื่อๆ แต่ตัวใหม่เฮาบ่ปรุงนึกต่อไปอีกแหม อารมณ์มันก็เกิดบ่ได้ต่อ มันก็บ่ไปเกาะกับคนนั้นคนนี้ บ่มีความหวัง ในผัวในเมียต้องเป็นจั่งซี้ บ่มีความหวังในลูกในเต้าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีความหวังในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น จบ ลบหายเบิดเลยบัดนี้ ก็บ่สรุปความเห็นในผิดในถูก ในดีในเลวในชั่ว ในผีในคน บ่มี ทุกอย่างที่มันปรากฏกระทบขึ้นมา บ่ว่าสิเห็นทางตา ถ้าสิเว้าโดยสมมุติว่าบ่ว่าคนหญิงหรือชาย เด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า ผู้แก่ สัตว์ สิ่งของต่างๆ ก็บ่มีความเห็นอิหยัง มันก็บ่มีคน บ่มีสัตว์ บ่มีสิ่งของหั้นแหละ ถ้าเว้าเรื่องภายใน สิเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมมีมา เฮาบ่ต้องไปใส่ความเห็นว่าเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมอิหยังดอก บ่มีความเห็นอิหยัง แต่ว่ามันก็เห็นอยู่รู้อยู่นั่นแหละ ในผีในคนก็ซ่าง ในสัตว์ในสิ่งของก็ซ่าง แต่ว่ามันบ่ไปสรุปความเห็น มันก็บ่มีความเกี่ยวหั่นตั๊ว นั่นแหละ มันก็เลยเป็นสักแต่ว่า เอา เทวดามีบ่มี แต่ก็แค่นั้นแหละ มันก็เกิดไปตายคือกันนั่นแหละ นี่แหม สิว่าอิหยังกับคน คนก็เกิดมาตายคือกัน สัตว์ก็เกิดมาตาย คนก็หากินซ้ำตาย สัตว์ก็เกิดหากินซ้ำตาย เทวดาก็รับของเก่าที่ตัวเองเฮ็ดไว้ในมนุษย์ หากินซ้ำตายเหมือนกันนะ เทวดาก็ดี กินของเก่านั่นแหละ เฮ็ดไว้ สัตว์เดรัจฉานก็หากินซ้ำตาย สัตว์นรกก็ใช้กรรมตัวเองซ้ำตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย จากหนักผ่อนขึ้นมาหาเบา มันมีหยังเด้ นะ ละความเห็น บ่มีผิด บ่มีถูก เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีผิด บ่มีถูก บ่มีดี บ่มีเลว บ่มีชง บ่มีชั่วอิหยัง มันก็ว่างปราศจากความคิดนึก ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจก็เกิดขึ้นมาได้ ก็ชื่อว่าละอารมณ์ความยินดีออก เลยบ่ข้องเกี่ยวกับหยัง บ่มีผี บ่มีคน บ่มีสัตว์ บ่มีสิ่งของ บ่มีดิน บ่มีฟ้า บ่มีอากาศ แต่ว่ารู้เห็นได้ซื่อๆ ธรรมดานี่แหละ หังบ่ไปมี แนะกันได้ซื่อๆ การแสดงความเห็น แต่ว่าบ่สรุปความเห็น นี่แสดงความคิดเห็นให้แต่ละคนฟัง แสดงความคิดเห็นอยู่ แต่ว่าบ่สรุปความเห็น ผิดถูกดีชั่วบ่ พวกเจ้าต้องไปรู้เอาเองนะ เหมือนกับเพิ่นเว้าอุปมาอุปไมย อายตนะนั้นมีอยู่ แต่ไม่มีอยู่ในอายตนะ อันนี้มันนิพพานแล้ว จักว่า เห็นอยู่ ผีสางนางไม้เทวดา เห็นอยู่คน แต่ว่าก็ช่าง คือบ่มีอิหยังที่ไปปรุงแต่งนึกให้เขาเป็นเช่นนั้น หรือแม้เราเป็นเช่นนี้ก็บ่มี ละความเห็น เข้าใจบ่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันสิละความเห็น ก็หยุดคิด นั่นแหละ คำว่าละความเห็นมันก็ดี ก็เลยเกาะลมไว้เด้อ ไผก็ดี ยึดลมหายใจไว้ อยู่กับความรู้สึกในกายไว้ กายเวทนาจิต จิตเวทนากาย ธรรมทั้งหลาย บ่ว่านอก บ่ว่าภายใน กระทบกระทั่ง ถ้าเฮาบ่คิด บ่นึก บ่ปรุง บ่แต่ง มันบ่มีอิหยังเข้าไปเกาะ จิตไม่มีที่ตั้ง เมื่อบ่มีที่ตั้งก็ไม่มีความหวัง ก็บ่อารมณ์พอใจและบ่พอใจมันก็เกิดขึ้นบ่ได้ ภพมันก็จบลงตัวเพราะความรู้สึกเกิดบ่ได้วิญญาณดับ ดับวิญญาณหมายถึงบ่มีความรู้สึกบ่เข้าไปรับเอาความรู้สึกในพอใจและไม่พอใจ และเกาะกายไว้ไปก็ดี นึกถึงลมหายใจนึกถึงความรู้สึกที่ลมเย็นวืบเข้าวืบออกในโพรงจมูกในหูดังเจ้าของนี่นึงเด้ ต่อมาถ้ามันมีความรู้สึกอันเป็นอาการปิติก็รู้ไปกับความรู้สึกในกายเวทนาในเวทนานั่นไป ส่วนจิตในจิต มันก็ควบคุมบ่ให้คิดออกไปนั่นแหละจิตในจิตก็เลยคิดออกไปหาธรรม ธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แม่นเบิดนั่นแหละพอเข้าใจบ่ล่ะต้นไม้ภูเขาก็เอิ้นธรรมเบิด นั่นแหละ คำว่าสังขารสังขารน่ะกายสังขารหรือวัตถุต่างๆก็เอิ้น ก็เป็นรูปธรรมอันเป็นวัตถุสังขารทั้งเบิดบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์บ่ว่าสิ่งของ จิตตสังขารนี่ตัวสำคัญมันเฮ็ดจั่งใดสิหยุดความคิดได้นั่นน่ะ นั่นแหละ วิธีมันก็บอก สุดยอดให้แต่ละมื้อบอกซุมื้อบอกซุมื้อเนาะ เอาล่ะพอ
ยะถาวาริวะ